นี้ มีก็ทำ เพลงนะครับ
ฟังก่อนท่านทั้งหลาย บรรยายความ ฟังก่อนท่านทั้งหลาย จะบรรยายเป็นคนมา
บรรยากาศสดๆ
พี่น้องชาวประชา พากันมาร่วมใจกัน ตำบลหนองหญ้าปล้อง เมื่อพี่น้องฟังให้ดี พร้อมใจสามัคคี มาวันนี้แสนดีใจ ฟังไว้สรภัญมานำกันมีเจ็ดคน รวมใจบำเพ็ญตนเพื่อกุศลภายภาคหน้า รวมเสียสละเวลา พร้อมกันมาประชุมกัน ขับร้องสรภัญมานำกันมีหลายคน คนที่หนึ่งคือแม่แสง คนที่สองแม่ประยง คนที่สามแม่วันใส คนที่สี่แม่เปียงลม คนที่ห้าแม่อานง คนที่หกคือ
แม่ ก็ขอกำลังแรงใจนะครับ แรงเชียร์แรงใจให้กับแม่บ้านบึงสวรรค์ด้วยนะครับ
คือแม่ออด ล้วนแต่ยอดน้ำใจดี
ขอขอบคุณท่านนายกคนเก่งของเรานะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น
ที่นายก ฝีมือบ่เคยตก ท่านนายกธีรพงษ์ เป็นเรื่องของ อบต. ให้ไทยยอเป็นเรื่องจริง พี่น้องจงตะวิง เป็นเรื่องจริงในผลงาน ร่วมกันพัฒนา ปวงประชาร่วมใจกัน
บรรยากาศนะครับอยู่ที่บ้านหนองนอ นะครับหมู่ที่ 9 ตำบลหนองยะป้องนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ กับการท่องสารพันนะครับของพี่น้องชาวบ้านบึงสวรรค์ หมู่ที่ 7นะครับนำโดยท่านนายกจิรพงษ์ธรรมวงศานะครับนายกคนเก่งนะครับของเรานะครับ วันนี้ท่านก็ได้นะครับพาพี่น้องทั้ง 20 หมู่บ้านนะครับ ท่องสารพันทอดเทียนที่วัดบ้านหนองนอ เพื่อสมทบทุนนะครับสร้างศาลาการประเรียน ก็ต้องชื่นชมนะครับใน ผลงานของท่านนายกนะครับ ผมสอบตบลก้านทองนะครับก็ร่วมทุกกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะ กิจกรรมไหนนะครับของทางท่านนายก พร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านบึงสวรรค์ทุกหลังคาเรือนนะครับ